คู่เอกเมื่อคืนนี้ครับ เป็นการชิงตำแหน่งแชมเปี้ยน Muay Thai รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทที่ว่างของเวทีลุมพินีซ้ายมือหยกไทยศิษย์อฉายาจอมน็อกเอา ขวามือนั่นน้องณรงค์ลูกสำรอง พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ นี่คือจอมน็อกเอาครับ จอมน็อกเอาในที่นี้ก็หมายถึงว่าระยะหลัง สามสี่ ไฟหลังนี่โอ้โห น็อกแสงมรกตสอเพลินจิตน็อกขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมและน็อกลำน้ำมูลสอสุมาลีขุนเข่าเวตาเมื่อสักครู่นี่แหละครับเบรกที่สามเนี่ยโดนน็อกไปแล้วเพราะนี่แหละครับหยกไทยศิษย์อ ทางด้านของน้องณรงค์ลูกสำรองนั่น ท่าทรหด กางเกงสีน้ำเงินนั่นนะครับ ท่าทรหดเหลือเฟือครับเหลือกินเหลือใช้ ฟอร์มการชกนั่นสุดสวยครับชนะธงชัยต่อศิลาชัยเสมอสิทธิชัยเพชรบางปังชนะคมพยัคฆ์สิงห์มณีและชนะสิงห์ห้าวต่อหินตก ศิษย์รักของสจวิทยาโอ้โหขึ้นมาเล่นกันเลยครับ แม่นิ้วเซียนมาสักครู่นี้ครับมวยคู่นี้ขึ้นมาในคู่ขี้สูสีนะครับ เอาละครับเดินจิ้มแล้วระวังนะครับน้องณรงค์ หยกไทยเนี่ยสูงเก่งสีแดงครับแหมมีคลิปเหลืองเป็น เป็นริ้วของความรุนแรงครับเป็นพระเพลิงครับ จะไปชกมวยสากลอาชีพอยู่แล้วนะครับเนี่ยแหมแต่ว่าตำแหน่งแชมเปี้ยน Muay Thai นี่ใครๆก็อยากจะไขว่คว้าครับอยากจะได้ไว้อีกสักแค่ เป็นเจ้าของตำแหน่งสักเส้นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วจะไปชกมวยสากลอาชีพก็ว่ากันไปครับ ระวังบวกหมัดเฮ้ยเสียวแล้วเสียวหัวใจ เสียวหัวใจแล้วจะท้ายๆจะมีบีบหัวใจด้วยนะครับมวยคู่นี้ หนึ่งและสองรวมกันกรรมการห้ามคู่นี้กรรมการเลิศศิลป์ธรรมนิยมนะครับ เกี่ยวเจาะยางอ้าวอ้าวอ้าว ยังไม่โดนครับ ยิงหมัดหนึ่งสองมวยหมัดหนักระวังน้องณรงค์เขาหมัดหนักโอ้โหดูครับเตะหน้าขานะครับ เตะท่อนบนนะครับไม่ได้เจาะล่างนะครับเตะท่อนบนดู หยกไทยครับอัปคัตอัปคัตโอ้โหขวาเต็มเต็มไม่โดนครับซ้ายลำตัวฮุกซ้ายเข้า กรามไม่ลงครับ โอ้โหฟิตเยี่ยมครับอย่างนี้ถือว่าฟิตเยี่ยม ไม่กลัวหมัดเลยครับหมดยก โอ้โหเสียวหัวใจครับซ้ายเจอขวาเลยครับแข้งซ้ายเจอหมัดขวาอัปคัตโดนนะครับนี่ดูครับโดน ไม่หล่นอีกมุมนะครับซ้ายไม่เข้าเจาะ เตะท่อนบนนะครับไม่ใช่ข้างล่างครับเจาะยางท่อนบน เนื้อเนื้อเลยครับข้างบนเนี่ยเนื้อเยอะนะครับ หลุด ไม่หลุดนะครับโดนไม่เต็มแข้ง บวกหมัดโอ้โหใจคอครับน้องณรงค์ อือหือจะสู้กับมวยหมัดหนักจอมน็อกเอาอย่างหยกไทยศิษย์อครับ ขึ้นมานะกางเกงสีน้ำเงินนะครับ เซียนเชื่อว่าถ้าทรหดใช้ได้เป็นต่อครับได้เปรียบห้าสี่สามสอง ท่านพลโทชัยนันท์เจริญศิริครับที่ปรึกษากองบัญชาการทหารสูงสุดครับมานั่งชมอยู่ด้วยครับเป็นประธานจัดศึกมอบเงินรายได้ให้กับอดีตยอดมวยครับจำเริญทรงกิจรัตน์ ชมกันต่อครับ ยกที่สาม เหมือนเดิมครับกางเกงสีน้ำเงินนะครับ ยังได้เปรียบอยู่เอาละครับไม่มากครับคู่ขี้สูสี ห้าสี่รองเก้าสิบรองครับ ว่ากันไปครับเสมอกางเกงน้ำเงินเอาครับ เดินแล้วเปิบโอ้โหคืนแข้งขวาต่อขวาเจอกันขวา แทง เอาครับในเนี่ยแฟนเชื่อว่าไปปลายนี่นะครับน้องณรงค์ดีกว่า ตีไม่ได้เอาครับแก้มาดีครับทวนมาดีหยกไทยทำการบ้านมาเลยครับ คุณจะตีผมเหรอ ฮ่าฮ่ายากสักหน่อยครับ ไม่ใช่มีหมัดอย่างเดียวครับหยกไทยนั่นแหมในก็ใช้ได้อดีตเมื่อเออก่อนที่จะเป็นมวยหมัดหนักเป็นมวยเข่านะครับ ตีลำบากเหมือนกันครับน้องณรงค์ลูกสำรองตีไม่ได้ครับดูครับมวยเข่า น้องณรงค์เอาครับเริ่มจะตีได้ซ้ายสลับขวาตีเหน็บไปเรื่อยๆครับ ในขณะที่หยกไทยศิษย์อมวยหมัดหนักนั้นล็อกได้เปรียบนะครับล็อกล่างเฮดคิกอ้าวได้รูป เอาแล้วล่ะครับ มวยชิงแชมเปี้ยนนะครับมวยคู่นี้ คู่เอกของศึก ทหารเสือวงเล็บแก้วจ๋าบวกวันทรงชัยเมื่อคืนนี้นะครับคู่เอก แหมดูแล้วเสียวหัวใจครับ เสียวหัวใจและบีบหัวใจบีบหัวใจเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวดูท้ายๆ เน็บ คู่มวยบีบหัวใจครับ ดันเข้าเชือกครับหยกไทยแก้มาดีครับ ทำการบ้านเลยครับแม่ มวยเข่าตีเข่าไม่ได้มวยหมัดหนักกับตีเข่าครับ อาชีพเดิมนะครับหยกไทยไม่เข้าครับขวาก็ยังไม่เข้าน้องโลโลเตะขวาเจอแข้งซ้ายเดินแล้ว โอ้โห โดนดักแทงดอกนี้เต็มซวงเลยครับ ดักแทงด้วยซ้ายนะครับหยกไทยในขณะที่ น้องณรงค์ลูกสำรองนั้นใช้ลูกขยันครับ เข้าไปเจอแข้งซ้ายเบิ้ลเลยครับเบิ้ลเบิ้ลบน ขวาแล้วตีได้ไหม ตีได้แต่ไม่ชัดเจนครับไม่ชัดเจนแจ่มใสศิลปอาชา ไม่ได้ครับ เจอแข้งซ้าย ขวาโต้ไว้ ยืนยับเจอแข้งซ้ายซ้ายต่อซ้ายแลกกันโอ้โหโดนเหมือนกันครับหยกไทยก็โดนอ้าวชำเลืองไปมองอะไรล่ะคุณพี่ เคนโดนโอ้ยขึ้นก้านคอแม่อืดูลำบากครับตรงนี้ดูลำบากฟันศอก เดินแล้วครับโอ้โห ยิ่งปลายยกยิ่งเดินใหญ่ครับน้องณรงค์ โดนเหน็บชายโครงหมดยกแถมหน่อยหนึ่งกรรมการเลิกสินแยกผัดช้าครับขวาของน้องณรงค์เจอหมัดขวาเปรี้ยงอัปเปอร์คัต เจอแข้งซ้าย จะเอาคืนเหมือนกันนะครับ ขึ้นก้านคอดอกนี้สวยมาก คะแนนมีหรือเปล่า ชายโครงซ้ายชายโครงซ้ายชายโครงโอ้ยโดนดอกนี้เต็มแข้งเลยครับหยกไทย แม่ก็ดูลำบากแหมไม่น่าไปชำเลืองดูนาฬิกาเลยคุณพี่ อึ้ม ยก เกี่ยวแล้วยกเข้าเชือกสาดแข้ง โอ้ขึ้นก้านคอเต็มแข้งเลยครับ แม่ คู่มวยเหนื่อยหัวใจบีบหัวใจเป็นอย่างไรครับ ทางด้านของ มุมแดงครับ ก็สอนกันเครียดครับสจวิทยาขึ้นไปอยู่ข้างนอกเชือกนั้นกระตุกเลยหักเลย เล่นในล้วนๆ กระตุกให้เสียรูปให้เสียเหลี่ยม ยกที่สี่ครับ ชมกันต่อ ขึ้นยกที่สี่นั้น ราคากลับไปอยู่ที่ น้องณรงค์ลูกสำรองนะครับเสมอนะครับ ผู้ขี้สูสีเหลือกำลังแล้ว ดูลำบากเหมือนกันครับลุกเอาว่ากันต่อ อือหือ จ่าแจ้งอยู่ที่แดงครับขยันอยู่ที่น้ำเงิน ทำหน้าครับ ทำหน้าไม่ได้ครับเปลี่ยนมาล็อกล่าง ในขณะที่น้องณรงค์จะล็อกข้างบน หยกไทยล็อกล่างเอาแล้วครับล็อกล่างกับล็อกบน หยกไทยล็อกได้เปรียบครับ ล็อกแล้วดิ้นไม่หลุดน้องณรงค์ดิ้นไม่หลุดดิ้นไม่หลุดแล้วโดนแล้ว แต่หยกไทยก็ตีตีไม่ได้เนื้อครับ ตีไม่ได้เนื้อแต่ล็อกได้เปรียบเอาแล้วครับเข้ามุมแล้ว น้องณรงค์ได้เปรียบแล้วครับ ได้เปรียบสามแล้วสามเม็ดแล้วสี่เม็ด ห้าเม็ด ได้ห้าเม็ดครับหกเม็ดคัดแจ้งนะครับเจ็ดเม็ด เจ็ดเม็ดได้เจ็ดได้เจ็ดได้แปด ได้เก้า ได้ได้เก้าเม็ดครับเห็นชัดๆหยกไทยติดมุมครับ ในขณะที่น้องณรงค์นั้นอาศัยลูกขยันแล้วได้แล้วครับตรงนี้ได้แล้วถือว่าได้แล้ว ได้ยกนี้แล้วครับได้ยกที่สี่แล้วโอ้โหโดนแล้ว หักหักไม่ลงครับ ยุ่งแล้วครับอืมโดนแล้วครับหยกไทย โอ้โหนี่ครับโดนเป็นชุดเลยครับติดเหลี่ยม ติดสามเหลี่ยมแล้วโดนเน้นเลยครับ ซ้ายสลับขวาน้องณรงค์แทงเข่านะครับตีเหน็บอย่างนี้เรียกว่าตีเหน็บครับ ตีแล้วเหน็บครับ ตีเหน็บเน้น ในขณะที่หยกไทยนั้นมารับครับ นี่ครับเน้นกว่า อะไรล่ะป้อมเพชรเรนโบว์ธงชัยพงพยัคฆ์วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนครับ กรรมการสักขีพยาน นั่งดูอยู่ โอ้โหดูลำบากครับ หนึ่งสองสามนั่นกรรมการให้คะแนนหรือเปล่าครับ สองสามนั่นดูว่าแดงนะครับได้มาหนึ่งอาจจะเจ้ากันครับสองสามแดงชัดเจนกว่ายกสี่นี่น้ำเงินแล้วครับเหลื่อมนิดๆยกสุดท้ายว่ากันต่อครับคู่ขี้สูสี ลำบากแล้วครับอย่างนี้ อือหือ เดินแล้วครับน้องณรงค์นี่แฟนก็เชื่อว่าปลายต้องเดินแน่นอน ถ้าทรหดหัวใจนั่นเกินร้อยครับ ยกไทยนั่นหนึ่งสองสองสามถือว่าได้มาครับ ยกสี่อาจจะเป็นรองนิดๆยกห้าเป็นยังไงครับ เอาแล้วครับมวยชิงแชมป์นะครับชิงแชมเปี้ยนของเวทีมวยลุมพินีครับร้อยสิบห้า ตรงนี้ยังไม่ชัดเจนครับ ออกลูกขยันแล้วครับลักษณะนี้กรรมการเลิศสินแยก ออกลูกขยันยุ่งแล้วครับข้างบนชี้แดงมั่งชี้น้ำเงินมั่ง ยุ่งกันใหญ่แล้วครับ แฟนมวยที่มองดูว่าแดงยกสามนั้นได้มากเหลือเกิน แฟนมวยบางคนก็บอกว่ายกสี่น้ำเงินได้ยกห้านี่ไม่ชูมือแล้วครับยกไทย ไม่เข้าครับน้องณรงค์ก็ไม่เข้าต้นยกดูเหมือนว่าแดงได้ปลายยกนั้นน้ำเงินได้มาครับ
ในหลักการ
หนึ่งสองสามนั้นอยู่ที่แดงครับบนล็อกให้แดงครับสามหนึ่งสี่หนึ่งถึงห้าหนึ่งครับเป็นต่อ
โปรดฟังผลของการให้คะแนนทั้งหมดคู่นี้
ดูการประกาศคะแนนครับนาทีระทึกใจ
กรรมการธีระนาวังวรา
ท่านแรกครับ พันโทธีระนาวังวลาให้ไฟแดง
ให้ฝ่ายแดง สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า เป็นต่ออยู่นะครับสี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ให้น้ำเงินสี่สิบแปด
สี่สิบแปดชนะหนึ่งเสียงครับแดง
กรรมการสุภชัยวิเชียรวงศ์
ท่านที่สองพันตรีสุภชัยวิเชียรวงศ์
ให้ฝ่ายแดงสี่สิบแปด
ให้แดงหยกไทยสี่สิบแปดอ้าว
น้ำเงินสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าเอาแล้วครับบีบหัวใจแล้วครับ บีบใจเซียนมวยแล้วครับ
กรรมการเลิศชายเจตสานนท์
ท่านสุดท้ายพันตรีเลิศชัยเจตาสานนท์
ให้ฝ่ายแดงสี่สิบแปด
ให้แดงสี่สิบแปด
น้ำเงินสี่สิบเก้า
ให้น้ำเงินสี่สิบเก้าโอ้โห เป็นแชมป์ขณะที่เป็นรองอยู่สี่หนึ่งห้าหนึ่งครับ โอ้โหมีการประท้วงไม่เห็นด้วยกับการตัดสินของกรรมการครับ มีการประท้วงครับนี่คือคู่มวยบีบหัวใจครับ โอ้โหมันบีบใจเซียนครับ